ผมตกงานแล้วมากลายเป็นพนักงานมาตรวจสอบไอ้พวกนี้นี่แหละไอ้พวกเนี้ย ไอ้เนี่ย ดู หน้ามัน มันจ้องจะเล่นผมนี่ เนื่องจากคลิปที่แล้วคืนที่2เล่นไม่ผ่าน คืนนี้จะเล่นให้ผ่านให้ได้เนี่ย ดูหน้าหมีมัน ดูหน้าหมีมัน ดู แล้วคลิปนี้พิเศษอย่างนึงคือมีหูฟังพร้อมไมค์ ดูมัน แล้วก็ใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนด้วย ไม่กดก็ไม่ได้ดูเข้าใจไหม เอา continue ไปเลย เนื่องจากมีหูฟังจะทำให้ผมตกใจมากขึ้น 300% แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนพัดลมแรง เพราะว่าร้อน มันโทรมาอีกแล้ว ช่วงแรกๆไม่ค่อยดูอะไรมากแต่ว่าไอ้บอนนี่นะฮะ พี่ตายของเราเองนะเนี่ย เห็นเมาส์ ปิดไป อ่ะพูดปุ๊บหายปั๊บเลย คืนนี้ต้องผ่านให้ได้ภายในคืนเดียว ทำไมมันต้องหันหน้าไปตรงนู้นด้วย วาย ดูดิทุกคน บอนนี่เริ่มก่อนใครเลยนะ ไม่ใกล้ปากแน่นอน 300% อยากฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์ป่ะ ไม่อยากฟังโอเค นี่ชิวๆเพิ่มเสียงหน่อยด้วย ใครมันร้องเพลงวะ ไอหมานี่แน่ๆ Out of order หาย วันนี้หาย พี่ต่ายของเราเอง ไอหมีเฟรดดี้ยังอยู่ นั่นไง ตัวอะไรมาเฮ้ย ตายแล้วหาย โอ้ยมาไวเหมือนกันนะ มาไวนะมาไวมาไว ดูมาไวแท้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากเพราะว่าขี้เกียจ เราไม่อัดคลิปอย่างเดียวก็อยากผ่านคืนสอง เอ๊ะ โอ้ดิจ้องจะเล่นผมนะเนี่ย ดู เปิดเพลงกันสนุกสนาน เพลงนี้ไม่น่าฟังเท่าไหร่ ชิก้ายังไม่มา มีแค่พี่ต่ายของเราเนี่ย พี่เป็ด จริงไม่ใช่เป็ดมันก็คือไก่นั่นแหละ จะชอบเรียกติดปากกันเหลือเกิน พี่เป็ดพี่เป็ด แล้วเมื่อกี้กินอะไรเข้าไป ปวด โอ้ โคตรปวดฉี่เลย อะไรเนี่ย คือมาอยู่ 2B นะแล้วจะมาอยู่แคม3แล้ว สึกปวดฉี่ยังไปบอกไม่ถูก หาย พี่ตายแล้วหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีบอนนี่ เกือบแล้วมั้งล่ะ นี่ใช้พลังงานไปเกือบครึ่งแล้วนะ ไม่เรียกเกือบครึ่งนี่ครึ่งเลยนะ ออกไปแล้วตายเราออกไปแล้ว เหลือพี่ตายอยู่นี่ พี่เป็ดยังไม่ออก พี่บีของเราก็ยังอยู่ ผมไม่กล้าตะโกนหรอก ไม่ได้อยู่หลังบ้านเลยหลังบ้านโคตรร้อนเลย ถ้าอยู่หลังบ้านนี่ไม่ค่อยมีใคร ตอนนี้อยู่ในที่นอน แล้วพี่ผมก็อยู่แถวนี้ ไม่กล้ารบกวนเนี่ย หาย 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 มาแล้ว ตี 3แล้ว พี่เป็ดยังไม่มา พี่เป็ด นั่นเอง พี่เป็ดยังไม่มาแบตเหลือ41% กำ มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว พี่ตาย พี่ตายนี่รีบร้อนจังเลยนะเรา จะมาเซ็ตจอโดยเฉพาะ ดูดิ หน้าพี่ตายแบบ เบื่อมันเบื่อโลก แบตก็เหลือ35ท้ายครั้งนี้จะมาพิชิตคืนที่2ให้ได้ ต้องผ่านคืนที่2เท่านั้น ว้ายจะรีบร้อนจังเลยเนี่ย ยังไม่ตี 4เลยพี่ตาย ไม่อยู่ ว้ายพี่ตายอยู่นั่น พี่เป็ดหาย พี่เป็ดอยู่นี่พี่ตายก็อยู่นี่ ตี 4แล้ว เราต้องผ่านให้ได้ ไม่น่ากินเป๊ปซี่ไปเลย เราไม่ได้จ่าย หายหาย หาย ชิบ ชิบหายเลย ช็อกโกแลตชิปหายแล้ว พี่เป็ด อุ้ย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 ตกใจหมดเลย ไอ้บอนนี่ไอ้พี่ตายเลย ยังอยู่ ชิก้าหาย พี่ตายยังอยู่ พี่ตาย รีบออกไปซะ ตายเดินออกไปแล้ว พี่ตายพี่ตายพี่ตายอยู่นี่พี่ตายอยู่นี่ พี่เป็ดทำลายข้าวของพี่ตายหาย หายครับ หายบ่อยเลย โอ้ โอ้ดูมันจ้องผม ดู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 เอาเมาส์จิ้มตาเลย ตี 5ตี 5 เรียบร้อยตาย ตายแน่ ไม่นะ ไปเหลือสอง ดูกล้องต่อ เราต้องผ่าน เราต้องผ่าน คลิปนี้เราจะถ่ายสั้นๆเรียบร้อย เรียบร้อยผมตาย เรียบร้อย ไม่ ไม่ เรายังเหลือเวลาในการรอตอนเช้า เราต้องแกล้งตาย เวลา ไม่เหรอ เราเหลือเวลาแกล้งตายเฉยแหละ โอ้พี่หมี พี่หมีทำไมเดอะฟาสจังเลยอ่ะ ตาย ตาย ตายจริงๆนะแกล้งตายแต่ตายจริง game over game over อีกรอบ continue ถ่ายยาวๆถ่ายยาวๆ ถ่ายยาวๆ หรือว่าเราต้องเงียบ ใช่ไหมไม่รู้ อ่ะ เริ่มเกม ตายยังไม่ออก รอไปก่อน คิดตี 5แล้วนะ เราเกือบผ่านแล้วนะ แต่ติดตรงที่พี่ว่า เมื่อพี่หมีไม่เชื่อเราตาย โอ้ ชีตแรกเองนะ นี่คือแรกนะโม้เร็วเหลือเกิน นี่หมายถึงนี่คืนสอง อันนี้ยังไม่ถึงตี 1เลยนี่ พี่ตายมาแล้ว อ๋อพี่เป็ดหาย พี่เป็ดอยู่นี่ พี่เป็ด พี่ตาย เป็ดตาย เป็ดตาย พี่เป็ดพี่ สงสัยหูฟังเก่าเกิน ใช้มา20 ปี เอาจริงอายุไม่ถึง20หรอก โอ้ไม่นะไม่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 พี่ตายพี่ตายอยู่นี่ เสียงเป็นไรไม่รู้ เตรียมรอรับชะตากรรมจากพี่ต่ายแล้วทีนี้ อาจจะบอกอะไรนะ ตอนนั้นพี่ผมลงไป บอกให้โหวตเนี่ยนะ จะบอกเลยว่าไม่มีใครโหวตสักคน คือแบบไม่มีใครโหวตเลย ไม่มีใครโหวตอะไรกันเลย และอะไรทำไมกล้องเป็นไร จริงๆไม่มีใครโหวตอะไรเลย ผมก็เลยเลือกเองเลยดีกว่า ดูไปยาวๆซะ ดูแต่คลิปนี้ ว่าจะมันลงซะหน่อยซื้อสุดสาซื้อแล้วไม่มีใครเลยเลือกมาเล่นเองดีกว่า พี่ตายที่แกรีบร้อนเองเลยนะ แกคงจะเป็น เต็มหน้าเลย ที่แกรีบไปไหนเนี่ย พลังงานลดอย่างรวดเร็ว พลังงานลดอย่างรวดเร็ว พี่หมียังไม่ออกมาหรอก ต้องไปดูพี่ตายกับพี่เป็ด พี่เป็ด อันนี้ไม่น่าเป็นห่วง แต่พี่ตายเนี่ย พี่ตายอ่ะ พี่ตายแกเป็นอะไรอยากกำหมัดสักสองคน อยากเห็นกำหมัดแข็งๆหมัดแข็งๆนะ อยากแปลงร่าง เป็นไททัน พี่ตายนี่แกรีบร้อนจังเลย หูฟังจะไปหมดแล้วเฮ้ยโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอย่าเพิ่งโน้ตบุ๊กอย่าเพิ่งไป เสียงเศษเหล็กพี่แกนี่ข้างหน้าเอาไปขายเถอะ พี่ตาย พี่ตายพี่ตาย ตาย โดนพี่ตายเล่น โดนพี่ตายเล่น พี่ตาย พี่ตาย อย่านะพี่ตาย ว้า พี่ตายพี่แกรู้ดียังวะ พอจบคลิปจบคลิป เดี๋ยวจะไปเล่นหลังไมค์ก็ได้